การที่ผมเนี่ยจะเป็นยอดนักพายเรือคายักเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าจะเกินไปท่านผู้ชมเพราะว่าผมเนี่ยพายเรือมาตั้งแต่เด็กนะฮะคือต้องบอกเลยว่าตั้งแต่ที่ผมเนี่ยยังแบเบาะอยู่ผมนั้นได้ฝึกพายเรือมาแล้วนี่ คือพายบนพื้นก็ได้เห็นไหม <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองดูสิ อุ้ยเร็วอยู่นะโอ้เป็นไงการฝึกพายเรือของผมเนี่ยก็ไม่ธรรมดานะท่านผู้ชมมันต้องคลิกไหมเนี่ย คือมันต้องคลิกปะไม่ต้องคลิกอะไรใช่ไหมคือแบบว่าอุ้ยเร็วขึ้นเรื่อยๆ 1,500 สตาร์ทแล้วฮะคือต้องบอกเลยว่าการพายเรือของผมเนี่ยมันไม่ธรรมดาอยู่แล้วท่านผู้ชม เราเนี่ยมาที่ 3,000 สตาร์ทโอ้โห my god คือนี่มันยอดนักพายเรือทั้งนั้นเลยนี่หว่าเอาเป็นว่าในระหว่างนี้เนี่ยตรงนี้มันมีให้เราเนี่ยได้ฝึกท่านผู้ชมคือผมจะต้องฝึกตรงนี้ฝึกได้เหรอ อันนี้4 power 8 power 45 power โอ้ยเดี๋ยวผมฝึกอันนี้ได้ อ๋อ อันนี้คือเป็นการโต้คลื่นของเรือคายักโอ้โหเพิ่มบวก10 power เองเหรอบวกน้อยมากลืมไปเลยเพราะว่าเราเนี่ยมีสัตว์เลี้ยงอยู่ equipment อ๋อเรียบร้อย โอ้ยบวกทีละ 2,000 ตอนนี้เนี่ย power ของเราอยู่ที่ 16,000นะผู้ชมโอ้ my god เอาเป็นว่าในตอนนี้เนี่ยอะไรรับได้ก็รับหมดนะ <laughs> อะไรรับได้รับให้หมดฮะคือมันอาจจะได้ใช้ไงอุ้ยดูดิ ขึ้นทีละเท่าไหร่โอ้ย เดี๋ยว 2,700 โอ้โห 60,000 แล้วว่า power ตอนนี้คือต้องบอกเลยว่า power เนี่ยเยอะมากอันนี้ 1,770,000 โอ้ my god ผมว่าไม่ไหวว่ะคือก่อนอื่นเนี่ยผมอาจจะต้องหาคือเขามีคนเต้นหน้าเรือป่ะผมไม่แน่ใจเนี่ย คนเต้นหน้าเรือมันต้องเอายังไงอ่ะ คือ อ๋ออันนี้คือคนเต้นหน้าเรือเหรอใช่ไหม อ๋ออันนี้คือแบบว่าต้องเป็น day 2อะไรอย่างงี้ป่ะอันนี้ผมไม่แน่ใจอ่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวลองอีกสักทีหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เนี่ย power ของเราอยู่ที่ 64,000เดี๋ยวลองดูสิ เร็วไหม อุ้ยเร็วขึ้น3 4โอ้ my god อันนี้คือเรือไม้ธรรมดานะผมแต่ว่ามันมีคนเร็วกว่าเราท่านผู้ชมเอาเป็นว่าเดี๋ยวรับของ <laughs> คือรับของก่อนอุ้ยเร็วมากเลยนะ 4,000 4,000 5,000 สตาร์ทแล้วโอ้ my god อันนี้ spin ได้ spin ไปก่อนได้อะไร 0.1% ไหม อ๋อได้โชคครับเพิ่มโชคโอเค อุ้ยยังได้อยู่นะ ผมว่า ผมเริ่มมาแล้วท่านผู้ชมมีลาบูบูด้วย ลาบูบู19 Robux เอาไว้ก่อนแล้วกันนะตอนนี้ ผมไปไกลมากคือตอนนี้ผมว่าเราเนี่ยกลับมาก่อนคือตรงนี้เนี่ยมันมี ลาบูบูก็คือ ลาบูบูอันนี้กับอันนี้มันต่างกันยังไงอันนี้คือคนเต้นหน้าเรือเหรอเดี๋ยวร่างทองคำคืออะไรเอาร่างทองคำ <laughs> อันนี้คืออะไรอ่ะสลิปปี้อ่ะเดี๋ยวลองเอามาดู ร่างทองคำคือร่างทองคำคืออะไรร่างทองคำนี่หรือว่าจะเป็นคนช่วยพายหรือเปล่าใช่ไหม อันนี้คืออะไรเป็นพัน Robux อ๋อโอ้นี่ไง เป็น อ๋อเป็นคนช่วยพายท่านผู้ชม เป็นร่างทองคำนะฮะแล้วก็ เรือสิงโต สิงโตจอมขมังเวทคือผมว่าสิงโตตัวนี้เนี่ยมัน <laughs> <laughs> ตอนนี้เรือสิงโต ผมมาแล้วฮะโอ้ยเราสามารถเพิ่มคนช่วยพายได้อีก2คนนะ คนช่วยพายเดี๋ยวลาบูบูอันนี้คืออะไร19 Robux คือผมไม่แน่ใจเดี๋ยวเอามาลองดู ลาบูบู คือเปิดออกมา เป็น อ๋อเป็นสัตว์เลี้ยงเหรอ คือเหมือนว่าคูณ250ฮะลาบูบูเฮ้ย ผมว่าเอามาอีกสักตัวหนึ่งได้ไหม ลาบูบูคือจะได้แบบว่า3ตัวพอดีไง คูณไปเลย250คูณ3เท่าไหร่600 700กว่าเอ้ย เดี๋ยวนะสีเปลี่ยนไปเดี๋ยวทำไมตัวนี้คูณ90อ่ะโอ้โหผมว่าแต่คือก็ยังโอเคนะคูณ90กับ250อ่ะเดี๋ยวสปินไปอีกหนึ่งทีอันนี้เนี่ยได้อะไร 0.1 ไหม โอ้โหปิดเลย <laughs> เอาเป็นว่าในตอนนี้เนี่ยผมต้องหา คนพายเรือมาช่วยอ่ะเดี๋ยวคนพายเรือเหรอ คือเราสามารถซื้อได้นะโอ้นี่ 8,000 อันนี้เท่าไหร่อันนี้โอ้โหแพงมากคือคนพายเรือมีถูกๆไหมอันนี้50อันนี้เท่าไหร่ อันนี้ 8,000 แต่ละคนนี่คือแบบว่าแพงมากเอาอันนี้มา อันนี้มาสักคนหนึ่งเราก็มีอีกไหมเหมือนว่าจะไม่มีนะตอนนี้เนี่ยเรามีคนพายเรืออยู่3คนเรือสิงโตนำโชคของเราเดี๋ยวลองดูซิว่าเราเนี่ยจะไปได้ไกลไวขนาดไหน เดี๋ยวทำไมผมรู้สึกว่า มันก็ <laughs> ไม่ได้ไวขนาดนั้นนะท่านผู้ชมเอาเป็นว่าหรือว่าผมอาจจะต้องกลับมาฝึกเอ้ยอะไรอะ Open Griff อ๋ออันนี้เป็นแบบว่ารับของรางวัลนะฮะซึ่งเดี๋ยวขอลองฝึกดูสิ อันนี้จะได้ทีละเท่าไหร่ 5,000 อุ้ยได้เยอะมาก แล้วคือเรือสิงโตนำโชคของผมแบบว่า คือแบบว่าดูน่าเกรงขามปะโคตรเท่อะท่านผู้ชม คือในตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าผมเนี่ยฝึกมาค่อนข้างที่จะเร็วแล้วคือตอนนี้เนี่ย1,800,000คือผมสามารถฝึกตรงนี้ได้ละ ตรงนี้เนี่ยขึ้นที่เท่าไหร่อ่ะ 65,000 คือต่อไปเนี่ยคือ 114M ป่ะโอ้ 4.58M โอ้ my god คือดูขึ้นเนี่ยโอ้โห2 ล้านแล้วอ่ะ คือจะขึ้น4 ล้านแล้วไวมากผมฝึกไวมาก <laughs> ไวแบบโคตรไวอ่ะท่านผู้ชมตอนนี้เนี่ย3 ล้านแล้วนะคือในตอนนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจว่าหาคนเต้นหน้าเรือตรงไหนตรงนี้ปะน่าจะเป็นคนนี้นะท่านผู้ชมคิดว่าน่าจะต้องรับ Day 2เอาเป็นว่าเอาไว้ก่อนเลย <laughs> เดี๋ยวลองขับดูดิเร็วไหม เร็วใช้ได้เดี๋ยวนะหมดเวลาแล้วเหรอโอ้โหเพิ่งจะออกเรือเมื่อกี้นี้เดี๋ยวลองดูอีกทีหนึ่งตอนนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าผมอยู่อันดับ3ท่านผู้ชมมีคนที่เร็วกว่าผมเนี่ยมากๆ <laughs> มีแบบว่าโอ้แซงผมไปแล้วอ่ะ คือเรือแต่ละคนนี่เร็วมากของผมนี่คือแบบว่าคิดว่าเร็วแล้วนะแต่คือยังเร็วได้แค่นี้เรือสิงโตนำโชคยังเร็วได้แค่นี้ท่านผู้ชมคือตอนนี้เนี่ยผมมาถึงที่ 42,000 สตั๊ดแล้วฮะคือต้องบอกเลยว่ามาไกลมากคือสามารถ rebirth ได้นะแต่ถ้าเกิดว่าผม rebirth นี่คือน่าจะแบบว่าเหลือหาย <laughs> หายไปเหลือ0ด้วยดิ เออเดี๋ยวขอขับไปก่อนขอฟาร์มถ้วยรางวัลสักหน่อย คือตอนนี้เนี่ยต้องการถ้วยรางวัลเป็นอย่างมากไง เออมีแบบว่าลาบูบูนี่ก็น่าสนใจนะใน shop มีอะไรไหม เหมือนว่าใน shop เนี่ยจะมีพวกแพ็คสัตว์เลี้ยงนะเป็น Exclusive อันนี้โอ้คูณ150คูณ3,000คูณ800คูณ240เออลองสักฟองได้ไหม เออคือผมอยากรู้เผื่อว่าจะได้8%อะไรอย่างเงี้ย มันจะได้แบบว่าคูณเยอะขึ้นอ่ะฟองเดียวพอ อันนี้เฮ้ย Legendary ได้ตัวนี้ได้ตัวนี้ตัวอะไรอะ ตัวอะไร <laughs> อย่าบอกนะว่าตัวนี้โอ้มันเป็น Legendary ทุกตัวคูณ240ท่านผู้ชมคืออ๋อน้อยกว่าลาบูบูนิดนึงนะฮะน้อยกว่าลาบูบูเนี่ยประมาณ10แต่ก็ถือว่าใช้ได้นะ เออถือว่าใช้ได้ฮะ79 Robux rebirth ได้ คือไหนลอง rebirth ดูดิrebirth เหลือเท่าไหร่ อ๋อ ความเร็วไม่ได้ลดลงแต่ว่า มันเอาไอ้นี่เราไปท่านผู้ชมมันเอาถ้วยรางวัลเราไป เออผมคิดว่าใช้ได้เลยนะ rebirth ไม่ได้ละเดี๋ยวลอง auto train ขึ้นทีละแสนนะท่านผู้ชม ขึ้นทีละ160,000 oh my god คือตอนนี้6 ล้านแล้วอ่ะคือผมแบบว่า train ไวมาก คือ <laughs> ไวแบบไวมากนะฮะตอนนี้ไป7 ล้านแล้วคือ8 ล้าน ความเร็วนี้คือผมคิดว่าผมสามารถขึ้นที่1ได้ว่ะเออถ้าต่อไปแบบว่าฝึก 15M นี่คือแบบว่าตึงเลยนะและในตอนนี้ผมฝึกมาอยู่ประมาณ 42M แล้วความเร็วของผมเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราเนี่ยมาทดสอบสิว่าความเร็วนี้เนี่ยมันจะเร็วขนาดไหน เดี๋ยวลองดูอุ้ยเรือใครโอ้เร็วมากคือผมสามารถแซงได้ไหม คือแซง <laughs> คือผมคิดว่าผมเร็วแล้วนะแต่ว่ายังแซงไม่ได้อะท่านผู้ชม ดูความเร็วของผมตอนนี้คือแบบว่าไม่ได้แบบถึงอันดับ1ด้วยซ้ำ คือเอ้ยแซงใครมาเมื่อกี้นี้ไม่รู้ว่าแซงใครแต่ว่าในตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าผมก็เร็วอยู่นะเออในระดับหนึ่งเลยถึงแม้ว่าจะไม่เร็วที่สุดแต่ก็เร็วอยู่เออเร็วอยู่เร็วอยู่และในตอนนี้ผมเข้ามาอยู่ที่ 100,000 stud แล้วคือต้องบอกเลยว่าเร็วมากคือเร็วกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมากเลย คืออ่ะเดี๋ยวนะรับอันนี้ได้ อันนี้เนี่ยจะให้อะไรไหม ดูสิ อันนี้คูณเท่าไหร่ เป็นระดับแรคือบวกเท่าไหร่อ่ะคูณ 4.2 โอ้โหปินไป <laughs> คือผมมีสัตว์เลี้ยงที่มันดีอยู่แล้วอ่ะเออมีลาบูบูมีอะไรพวกนี้ผมคิดว่ามันดีกว่านะฮะซึ่งโหยตอนนี้มา 190,000 stud แล้วอ่ะ คือแบบว่าเร็วมาก คือไม่เคยเร็วอะไรขนาดนี้มาก่อนผม rebirth ได้ rebirth ไป คือในตอนนี้เนี่ยผมต้องบอกเลยว่าผมเนี่ย rebirth ไปทั้งหมด7ครั้งแล้วคือบวก 70% เลยนะในการฝึกอ่ะเออผมว่ามันใช้ได้ใช้ได้อ่ะเดี๋ยว auto race ลอง auto train auto train นี่ได้ทีละ 250,000โอ้ได้เยอะอยู่นะได้เยอะอยู่โห <laughs> เอาเป็นว่าเดี๋ยวค่อยฝึกแล้วกันนะท่านผู้ชมโอเคฮะสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ลาท่านผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้เนี่ยสวัสดีครับ